พอประกวดเสร็จไม่ได้เข้ารอบละก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้แหละเราควรจะต้องมีวิชาชีพแล้วก็เลยเลือกว่าถ้างั้นทำขนมปังแล้วกัน
จริงๆแล้วว่าสิ่งที่คุณอยากรู้กันมากที่สุดเลย การที่จะเรามาทำเบเกอรี่ในบ้านอยู่แบบนี้ใช้ทุนสักเท่าไหร่คะ
ตั้งงบเอาไว้300,000 รวมไปรวมมาก็ตกอยู่ประมาณที่300,000รวมค่าแรงมาทำ
อยู่ในงบพอดี
ไฟ
น้ำไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ ปิดงบอยู่ที่ที่ตั้งเอาไว้พอดีเลย
โอ
โอ้ยดี้
ก็คือ
ย
เลยเนี่ยคุมงบได้เนาะ
จำกัดงบพอดีเนาะ
จริงๆทุกอย่างมันสตาร์ตตอนโควิดนะเราต้องขอบคุณโควิดในแง่หนึ่งก็คือว่าทำให้ทุกคนหันมาขายของ
มีโอกาสอยู่ในวิกฤตนะคะ
ใช่ครับก็คือ
อุ้ยอยากได้กาแฟขอลาเต้ร้อนค่ะ
โอ
อ๋อลาเต้ร้
้
เอาลาเต้
อนนะครับ
ยจะขออะไรขนาดนั้นเอาเอสเปรสโซ่ไป
ร้อน นี่แหละเอาเออกินกาแฟดำก็ได้โอ้ยได้
เอาเท่าที่มีก่อนแล้วกันนะครับ
เอาเท่าที่มีใช
ค่ะโอ
เพ้ราะตอ่นนี้มีเท่านี้
ยกาแฟ น่ารักดูกาแฟ
ขอกาแฟนมค่ะ
นี่
ครับ
ลาเต้ให้แก
แน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ไป อุ้ยกาแฟหอมมากเลยอ่ะ
แล้วก็มี
มีขนมปังทำเองด้วยดูซิแมวดิ้นเบเกอรี่นะคะเป็น
ขนมปัง กล้วยหอม
microbakery เล็กๆของคุณเกรซนะคะนักเรียนของเราเต้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นนะคะคุณเกรซเป็นนักเรียนของเราคนหนึ่งนะคะแล้วก็เรียนแล้วก็ได้แรงบันดาลใจแล้วเขาก็ มีพื้นที่ที่บ้านแล้วมันก็ตรงคอนเซปต์ของเราเลยว่าเราสามารถมี microbakery เล็กๆทำเองที่บ้านได้ไม่ต้องออกไปเช่าไม่ต้องไปเปิดร้านนะคะสามารถทำครัวขึ้นมา set up แล้วก็ทำขายได้ขายแบบ Delivery แล้วก็ทำมาหากินได้เลยค่ะเป็นอาชีพเสริมที่ดีเนาะ
เพราะฉะนั้น EP นี้เนาะเราก็เลยจะมาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะที่บอกมีพื้นที่ที่บ้านว่าเราไม่จำเป็นจะออกไปเช่าที่ไหนนะคะเราก็สามารถแบบว่าทำมาหากินได้เนาะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆกันค่ะ
โอ้ยพอหยุดกินได้แล้วเนี่ย
อันนี้ขอ
เขามีส้อมให้ก็ไม่ใช้ส้อมดู
งคุณแม่ครับของคุณแม่
เฮ้ยแต่ขนมปังใครอะ
ของคุณแม่เหรอคะ
อ๋อเหรอคุณแม่โถ
เขาเรื่อง กันดีกว่า
เล่าประวัติตัวเองก่อนเนี่ยเขาเป็นดารานะเนี่ยเขาเป็นดารา
อุ้ย
<laughs> เล่นโฆษณาดังมากเลยนะโฆษณานั้นเป็นไวรัลเลยนะที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะเล่าสู่กันฟังนิดนึงว่าเป็นใครอะไรมายังไงอะฮะ
อืม ก็สั้นๆก็ทำงานข่าวซะเป็นส่วนใหญ่ครับก็เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นบรรณาธิการข่าว
โอ้
แล้วก็เป็นนักเขียนด้วยเขียนหนังสือหยิบมาโชว์ซะเลย
โชว์หนังสือโชว์หนังสือ
มีหนังสืออยู่2 เล่มด้วยกันนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นประสบการณ์ตอ้นที่ไปอยู่ต่างประเทศทำงานเป็นผู้ช่วย
โอ
อืม
พยาบาล
อ
ผู้ช่วย
นะครับอยู่
ืม
พยาบาล
3 ปี
อือหือ
ที่ประเทศไหนอะฮะ
ที่ออสเตรเลีย
อ๋อ
นะครับ
nursing home
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ว้าวโอเคแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะก็คือ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรวมภาพถ่ายแล้ว
อืม
อืม
ก็เป็นความเรียงเขียนบันทึก
อืม
อืม
ประสบการณ์พ่วงอารมณ์ต่างๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วชีวิตจะมาแนวยังไงดีอยากจะเป็นศิลปินนะเนาะ
อืม
อืม
เราก็แบบทำงานที่อิงไปทางศิลปะไปเรียนภาพยนตร์มาด้วยตอนที่อยู่ออสเตรเลียแล้วก็ทำงานผู้ช่วยพยาบาลไปด้วย
อืม อ่า
กลับมาก็เหมือนกับพออายุมาเดินทางมาถึง
อืม
หลักไมล์หนึ่งเนาะเราก็จะรู้สึก
อ่
เออ
ว่า
า
ชีวิตมันควรจะมีวิชาชีพอะไรเหมือนกันเนอะที่ผ่านมาเราเหมือนแบบสนุกสนุกเป็น
อ่า
art
อ่า
artist artist อะไรของเราไปแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเราพบว่าอ้าวเฮ้ยเราก็อยากเป็นผู้ประกอบการ
อ่า
อื
อยากจะแบบ
ม
มีธุรกิจเป็นของตัวเอง
มี ใช่มี ตังจะได้ไปเที่ยวได้ไม่รู้จบ
อ่า ชีวิตมันต้องเริ่มนิ่งแล้วนะแบบว่า
ต่าง
วัยนี้
วัยนี้เนาะมันก็ต้องเริ่มหาอะไรที่มันแบบอยู่ตัวเนาะ
ๆช้าไปไหมช้าไปไหม
เฮ้ยไม่ช้า
ไม่ช้า
ไม่ช้าเนาะ
ไม่ช้าไม่ช้า
อ่า
ไม่ช้าไม่ช้า
ดูสิเนี่ยพวกเราอ่ะก็
ครับ <laughs>
เริ่มตอนอายุ25เนี่ย
เอ้
โอ้เนี่ยแหละคือตามหลังสองครูมาอยู่
ย
ตามหลังสองครู
พักใหญ่ วันหนึ่งก็ ไม่ได้เคยทำขนมปังอะไรมาก่อนเลยไม่รู้จักเลยไม่ได้เป็นนักกินขนมปังอะไรใดๆด้วยซ้ำไปคืออยากจะสตาร์ทจากคนที่ศูนย์จริงๆคือแบบ
อ่า อืมอืม อ่า
ไม่รู้จักเลย ซาวร์โดว์คืออะไรคือเอาขนมปังธรรมดายังไม่รู้จักเลยอย่าว่าแต่
อืม อ่า
ซาวร์โดว์เลย ฮะจนกระทั่งเมื่อต้นปีไปประกวดร้องเพลงพอประกวดเสร็จไม่ได้เข้ารอบละก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
ไม่ได้แหละเราควรจะต้องมีวิชาชีพแล้วก็เลยเลือกว่าถ้างั้นทำขนมปังแล้วกันเพราะว่า
อ่า อ่า
มีช่วงหนึ่งแบบไปดูคลิปตาม YouTube ต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันเปิดกว้างขึ้นความรู้ต่างๆก็ทำง่ายขึ้นเนาะใครๆก็ทำได้
อืม อืมอืม
ใช่
แล้วก็ไปเจอเอาศาสตร์ของซาวโดเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ใครๆก็ทำได้เหมือนกันนะมันก็มีความยากของมันมันต้องเลี้ยงยีสต์ต่างๆก็เลยควานหาโรงเรียนทั่วราชอาณาจักรครับในสุดก็ไปเจอ
อ่า อืมอืม อืม อืม
Fooded
โอ้ยแล้วเราก็มาเจอ
โผล่ขึ้นมา
ใช
กัน
่
เจอเอ๊ะใครสองคนใครวะเนี่ย
ที่นั่งโม้กันอยู่สองคน
เออ
ก็เลยโทรศัพท์ไปสมัครเลย
อ่
อืม
โทรไปไอเราก็นึกว่าจะมีทีมงานเยอะแยะมากมายคอยรับแอดมินปรากฏว่าเป็นเสียงครูรับสายเลย
า เออเออ
แล้วก็บอกว่านี่แหละรับสายด้วยสอนด้วยแล้วก็โอ้ประทับใจรู้สึกว่าต้องสนุกแน่
อ่า เออ
ครับ
ถ้าใครได้ลองทำขนมปังอะจะรู้สึกว่ามันชอบ
ใช่ใช่
มันโดยเฉพาะยิ่งทำซาวโดเนาะมันจะมีเสน่ห์
อืม
อืม
ของมันก็เลยออกมาเป็นนี่ microbakery แมวดิ้นเบเกอรี่
ครับใช่แล้ว
ที่มาที่ไปเรื่องชื่อนิดนึง
<laughs>
อ่า
เล่าสู่กันฟัง
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
คือจริงๆเรื่องชื่อมันไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรก็ได้
ถามคุณผู้ชมก่อนคุณคิดว่าแมวดิ้นเนี่ยในความหมายคุณอะแปลว่าอะไรคุณคิดไว้ในใจนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
อ่า แมวดิ้นก็เป็นศัพท์ที่เด็กสมัยใหม่จะไม่รู้จักใช้คำว่าเด็กสมัยใหม่ <laughs> ตอนแรกก็จะทำอยู่ที่คอนโด ซึ่งมันก็จะแบบเล็กจิ๋วคอนโดในกรุงเทพนะมันเล็กนิดเดียวแล้วเราก็ทำอย่างที่เราทำทุกวันนี้ที่เห็นเนี่ยคือทำที่คอนโดหมดเลย ขนมปังก็แทบจะเอามา วางซ้อนอยู่บนเชลฟ์บนเพดานเลยคือมันเล็กมาก
ทุกอย่างต้องทำเป็นแนวตั้งขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ก็เลยเรียกว่าเป็นแมวดิ้นในความหมายเราคือมันเล็กอะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
แมวดิ้นตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วประกอบกับเป็นคนรักแมวด้วยชอบแมว
อ่าอ่า
ก็เลยว่าเอ้ามันมีคำว่าแมวอยู่ใน
อ่าฮะ
ชื่อร้านของเราก็น่าจะเข้าท่าก็เลยเป็นเอาแมวดิ้นละกัน
อ่า
นะฮะ
จริงๆชื่อนี้มันดีมากเลยนะแมวดิ้นตายเนี่ยถ้าใครไปดูเรื่องราวประวัติศาสตร์สมัยก่อนมันจะมีแบบว่าคนจะรู้สึกว่าแมวดิ้นตายมันจะเป็นที่เล็กๆแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีว่ามีคนเคยไปขอใช่ไหมว่าแบบที่เท่าแมวดิ้นตายแต่ปรากฏว่าพอแมวดิ้นจริงๆอ่ะได้ที่ใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเป็นมงคลนะเนี่ยชื่อเนี้ยเพราะอีกหน่อยอ่ะเริ่มจากเล็กก็จะได้ใหญ่แบบใหญ่โดยไม่คาดหมาย
อ๋อ
ทีนี้จริงๆแล้วว่า สิ่งที่คุณอยากรู้กันมากที่สุดเลยอะ เชื่อว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือการที่จะเรามาทำเบเกอรี่ในบ้านแบบนี้ ใช้ทุนสักเท่าไหร่คะ
ใช่ผมก็อยากรู้
อ้าว
คือเรื่องของเรื่องทำบ้านบานอยู่แล้วทำบ้านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ไม่แต่จริงๆ
ใช่
สำเร็จรูปกับบาน
แล้วว่า คุณต้องมีงบในใจถูกไหม
ใช่ครับ
ต้องมีงบในใจ
ครับค่ะ
บอกคร่าวๆโดยประมาณก็ได้ค่ะเพราะว่า
โดยประมาณ
หลายๆคนจะได้กะงบถูกนะคะ
ครับ
เพราะอันนี้นี่คือกี่เมตรคูณกี่เมตรค่ะอันนี้เป็นบ้านสำเร็จรูปเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่มีพื้นที่เขาก็จะสามารถซื้อบ้านสำเร็จรูปอย่างเงี้ย
เอามาตั้งแป๊ะ
มาแยกครัวออกนอกบ้านได้นะคะตรงนี้จริงๆใช้ไปทั้งหมดรวมทั้งเตาอบทุกอย่างเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่คะคร่าวๆ
อืม คือตั้งงบเอาไว้300,000
อือหือ
เงินเก็บที่เรามีเนี่ยเราจะต้องเผื่อเอาไว้คอยหมุน เราจะพยายามไม่ใช้เงินเก็บของเราเนี่ยมาลง
อ๋อ อืม
เผอิญว่าตรงนี้ได้เงินมาก็พอดีเลยแล้วก็เลยตั้งเอาไว้เลขกลมๆที่ 300,000
อืม
ก็คือรวมเครื่องมือ
300,000ก็แบ่งออกเป็นชัดเจนมากคือเป็นบ้านน็อกดาวน์หลังนี้เนี่ย 3 คูณ
อืม
4 เมตร
3 คูณ
อ่า
นะครับ
4
จบ
อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ที่110,000
100,000 โอเค
อืม
100,000แล้ว
อืม
110,000แล้วจากนั้นหลักๆที่ต้องทำเบเกอรี่แน่ๆที่เรียนรู้มาจาก2ครูนี่แหละครับ
ฮะ
ก็คือเตา
อ่า
ตัวที่เห็นตัวนี้เป็นเตา 2ชั้นแล้วก็มี steam ด้วยมันเลยจะแบบราคาพุ่งนิดนึงแต่พุ่งยังไงก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบเป็นเกรดพรีเมียมอะไรขนาดนั้นเราก็ซื้อแบบกลางๆตัวนี้
อืม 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 อืมอืม อ่า
โอเคก็
อ่ามีเตาอบ
71,000 นะครับ
มาแสนที่สองละ
อีกสัก 70,000
ก็ประมาณ 180,000ละ
180,000ละ
แล้วจากนั้นก็มาที่ตัว spiral หมุนตัวนี้เนี่ยเราก็
อ่าตัวเครื่องตี
ตัวเครื่องตี
ใช้แบบ
แป้ง
ตัวนี้20 ลิตรเนาะ
20 ลิตร
20 ลิตร
20 ลิตรก็หมื่นประมาณตีสัก
20 ลิตร
19,000 แล้วกันจริงมัน
อ่า
ไม่เกิน
18,000 ปลายๆก็เกือบ
อ่า
20,000 ตัวนี้ 70,000 ก็2ตัวนี้ก็ประมาณ
อ่าฮะ
8-9 หมื่น
อ่า
อยู่ราวๆนั้น
อืม
นะครับแล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของจิปาถะต่างๆตู้เย็นที่เห็นนี่คือแบบซื้อใหม่ทั้งหมด 26,000
จิปาถะนะ อืม อ่
ซิงค์หรือว่าใดๆแม้แต่ตะกร้าหมัก
อืมตะกร้าฟรุต
ก็ไม่ใช่ถูกเหมือนกันเนอะอันนึงก็
อ่า
เฉพาะตะกร้าหมัก40ตะกร้าเนี่ยก็หมื่นกว่าบาทแล้วหมื่นเศษๆแล้ว
เฮ้ยแต่ก็อยู่ในงบพอดีนะ
เนาะก็
ครับรวมไป
อยู่ในงบพอดี
ถัวอยู่
รวมมาก็ตกอยู่ประมาณที่300,000รวมค่าแรงมาทำ
ไฟ
น้ำไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
ปิดงบอยู่ที่ที่ตั้งเอาไว้พอดีเลย
โอ
โอ้ยดี
ก็คือ้
ย
เลยเนี่ยคุมงบได้เนาะเออ
จำกัดงบพอดีเนาะอืม
ซึ่งสมมติถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ต้องการบ้านหรือว่ามีครัวอยู่แล้วก็ตัดออกไปเลย100,000 ก็อาจจะเหลือประ
อืม ใช่
อืม
มาณแสนกว่าบาท200,000
เนาะ
ค่าไฟเนี่ยผมติดมิเตอร์เอาไว้เลยจะได้ดู
อ่า
อ๋อดีดีดี
ด้วย ขายออนไลน์มาได้ประมาณ2เดือน
อ่าฮะ อ่า
ทำอาทิตย์หนึ่งประมาณ3ครั้ง
ค่ะ
เปิดเตาเนี่ย3 ครั้งนะครับ
อ่าอืม
ก็อาจจะสัก 3-4 พันบาทมั้ง
อ๋อ
อืมโอเ
โอเค
น่าจะประมาณ
ค
ได้โอ้ยกำลังดีเลยเนี่ย
นั้นจะได้ ครับ
ง่ายมากเลยเวลาเราทำอ่ะจริงๆก็แค่นี้ก็ทำได้แล้วเนาะแล้วก็รับเปิดรับออเดอร์ได้เลย
ใช่
ใช่ซึ่งทำอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
จะบอกเลยว่ามันประหยัดกว่าการที่คุณจะต้องไปเช่าตึก เพราะคุณต้องเสียค่าเซ้งตึก่นู่นนี่นั่นมากมาย
ใช
แล้วก็เรายังไม่รู้อนาคตว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวมาฟังคุณเกรซอีกเรื่องหนึ่งว่า คิดจัดการการตลาดไว้ยังไงคะ คือว่าจะส่งยังไงหรือว่าลูกค้าของคุณเกรซคือใครคะ
อืม
ครับจริงๆทุกอย่างมันสตาร์ตตอนโควิดนะเราต้องขอบคุณโควิดในแง่หนึ่งก็คือว่าทำให้ทุกคนหันมาขายของ
อืม มีโอกาสอยู่ในวิกฤตนะคะ
อืม
ใช่ครับก็คือว่ามี Marketplace อะเนาะเราจะได้ยินคำนี้เต็มไปหมดแล้วก็ในหมู่บ้านของผมเนี่ย
อ่า
มี
ก็เลยทำ
อ่าฮะ
ไลน์
Marketplace ของตัวเองขึ้นมาก็คือ
อื ม
อ่า
สมาชิกในหมู่บ้านขายกันเอง
อือฮึ
อ่
อืม
แล้วก็ขับรถไปส่งเดินไปส่งขี่จักรยานไปส่ง
า หมู่บ้านนี้ค่อนข้างใหญ่เลยเนาะ
ครับ
อุ๊ยดีแค่ขายในหมู่บ้าน
อืม
ก็ขายกันเองตอนแรก
ก็ได้แล้วเนาะเออ
อืม
เนี่ยก่อนที่จะมีแมวดิ้นเบเกอรี่เราก็ทำขายในหมู่บ้านนี่แหละทำขนมปังทำนั่นทำนี่ต่างๆแล้วก็ไปส่งกัน
อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยเนี้ยออนไลน์ทิ้งไม่ได้เลย
เนาะ
จริง
จริงๆขายในหมู่บ้านก็
จริง
การขายของมันโลกการขายของมัน
ถือว่าเป็นออนไลน์เนาะ
ใช่ใช่
เปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ใช่ครับก็คือไม่ต้องออฟไลน์แบบมีหน้าร้าน
อือหือ
ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้
ใดๆครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งนะเราขายในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบเรารู้สึกว่าเราไปได้อีกเพราะว่าในหมู่บ้านก็จะเริ่มซ้ำๆตันๆนิดนึง
อ่า อ่า
อ่า
เราก็เลยมีเพื่อนใน Facebook มีอะไรในโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็เลย ประกาศขายทั้งนั้นคือผมเองไม่ได้เรียนทางด้าน marketing ก็อาจจะแบบอ่อนด้อยหน่อยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปยิง
อืม
ad ยังไงยังทำไม่ค่อยเป็นก็เลยว่าอาศัยว่าเป็นเพื่อนฝูง
อ่า การบอกต่อทางออนไลน์
ใช่ครับ
ใช่
นะคะ
แล้วก็ใดๆเนี่ยเรารู้สึกว่าของมันน่าจะขายได้ด้วยตัวมันเองให้ได้อะก็คือ
อ่า
ถ้าเราทำแล้วมันแบบพอรับประทานได้คนบอกต่อเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็น marketing ที่สำหรับผมแล้วก็คือเราไม่ต้องซื้อต้องหาเนอะเหมือนก็มีคน
อืม
ช่วยเราขายไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าซื้อแล้วเกิดการซื้อซ้ำขึ้นมาเมื่อไหร่อันนี้คือกำลังใจของคนที่ทำ
ใช่ ใช่
ใช
ขนมขายเล่ยนะคะ
ใช่เราต้องมั่นใจในคุณภาพของเรา
อ่
ใช
อย่างตอนแรกที่
า
่
เรียนกับสองครูเนี่ย ยอมรับเลยว่ากลับมาก็หัวหมุนอยู่เป็นเดือนๆเหมือนกันคือกลับมาทำทำทำทิ้งทำกินได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ตรงนี้จะเห็นจะมีอ่างปลาอยู่
อืม อืม อืม
<laughs> อ๋อเลี้ยงปลา
เนี่ยปลาตัวใหญ่มากเลย
ปลาบ้านเขาอ้วนมากเลยนะคะ
ปลาอ้วนเลยอ่ะ
นะฮะอิ่ม
กินขนมปังนี่เอง
เนี่ย
จริง ครับ
อันนึงก็คือว่าตอนแรกๆอ่ะทุกคนต้องผ่าน step นี้มาทุกคนต้องเคยทำขนมปังแล้ว fail มาก่อน
เราสองคน
มันเป็นเรื่องปกติมากเลยแต่อย่าท้อเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างเลยนะเขาส่งมาในกลุ่มเขาเป็น คือทุกคนจะรู้จักคุณเกรซเพราะว่าเราก็มีกลุ่มนักเรียนนะอยู่เหมือนกันเขาส่งมาตอนแรกๆอ่ะคือทุกคนจะเอาใจช่วยเขามากเลยอ่ะคือแบบเป็นคนที่กล้ามากทุกคนอายเวลาอายแบบว่า fail แล้วไม่กล้านะเขาจะไม่ส่งแบนๆมานี่เขาส่งมากลางกลุ่มคนในหมู่คนที่เป็นนักเรียนเลยนะ
ทุกคนก็
เอาใจช่วย
ทุกคนก็เอาใจช่วยด้วยเนาะทุกคนก็เอาใจช่วย
แล้วพอตอนหลังอ่ะพอทำออกมาสวยอ่ะน้ำตาจะไหลคือบอกว่าเห็นว่าพอทำวันที่ทำสวยแล้วอ่ะมันจะได้พอจับจุดได้เนาะมันจะได้แล้วมันจะได้เลยมันต้องไปจับจุดมาคือไม่ว่าเราจะสอนดีขนาดไหนอ่ะกลับไปบ้านอ่ะ
ต้องฝึกค่ะ
มันต้องฝึก ไม่ฝึกก็ทำไม่ได้
เราก็จะจับจุดได้ไงว่าตรงนั้นตรงนี้อะไรแล้วอาจจะมีสูตรเป็นของตัวเองซึ่งอาจจะเลิศกว่าคุณครูเข้าไปอีก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเลิศกว่าแล้วค่ะเห็นแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้ทำสวย
ก็รู้สึกว่าทำใดๆอะเนาะก็ต้องอดทนมากๆโดยเฉพาะการทำขนมปังมันเป็นของที่แบบเราทำเพื่อให้ทานอร่อยอ่ะถ้ามันไม่อร่อยเราต้องอย่าหลอกตัวเองถ้ามันแบบ
ให้ปลากินซะ
ยังไม่ดีเท่าที่เป้าที่เราตั้งเอาไว้เราก็ต้องไม่ให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเก็บภาพของก้อนแรกเอาไว้เสมอสมัยที่ทำที่คอนโดนะก็แบบก้อนแรกนี่คือดูไม่ได้เลยเหมือนขยุกขยุยอะไรก็ไม่รู้
ใช่ทุกคนอาจจะชอบเก็บผลงานที่แบบ
เป็นชิ้นแรก
เป็นแบบว่าตะภาพของเราไว้
นะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
สภาพเนี่ยก็ตอนนั้นกินหมูเปรี้ยวแบบเปรี้ยวติดลิ้นเลยพี่สาวชิมบอกเอ๊ะทำไมลิ้นเขาเป็นอะไรเหมือนอีกวันหนึ่งเขายังเปรี้ยวอยู่เลยเราบอกเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอซาวโดทำไมมันยากอย่างนี้
อันนี้บอกเลยว่าน่าประทับใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่สามารถทำตามฝันได้นะคะก็คือใครอยากจะรู้ detail อะไรอ่ะสามารถส่งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ใครอยากจะกินขนมปังนะคะให้คุณเกรซฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับก็ง่ายๆเลยเข้าไปที่เพจใน Facebook นะครับชื่อว่าแมวดิ้นเบเกอรี่นะครับก็จะมีข้อมูลที่ตอนนี้ก็กำลังเพิ่งเริ่มเหมือนกัน กำลังยังขายของไม่ค่อยเก่ง พยายามแบบเก่งไปทีละอย่างก่อนแต่ก็พยายามที่จะ
ค่อยเป็นค่อยไป
ครับลงรายละเอียดต่างๆตอนนี้ที่มีขายอยู่ก็จะเน้นซาวโดเป็นหลัก นะฮะซาวโดอย่างเดียวก็ ทำตั้งแต่ 8 โมงเช้าก็เสร็จเที่ยงคืนอยู่แล้ว นะครับก็เข้าไปได้ที่เพจแมวดิ้นเบเกอรี่ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของบ้านที่แบบว่ามีบริเวณที่เราจะสามารถเอาบ้านน็อคดาวน์แบบว่ามาเพิ่มเติมให้อีกค่ะแต่ว่าตอนหน้านะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้างว่าถ้าเกิดเราเป็นบ้านแบบทาวน์โฮมแล้วไม่มีพื้นที่อย่างเงี้ยเราจะทำครัวยังไงกันติดตามคลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fooded Co ด้วยนะคะ
เต้นไหมคะเต้นไหมคะ
ไม่เต้นละ
คาปูชิโน่ไหมคะคาปูชิโน่ไหมคะ
คนนี้เต้นไปสองคนเลย